สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้พบเจอกันในวันที่ 16 ตุลาคมนะครับคุณลูกค้าครับ มาอีกแล้วนะครับกับ Toyota Corona ท้ายโด่งครับ สาย Corona ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าสภาพคันนี้ 80% นะครับผมทั้งเรื่องของสีสันภายนอกนะครับ ทั้งเครื่องทั้งช่วงล่างนะครับ ดีมากๆเลยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ใครที่หารถราคาหลักหมื่นนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ มาอีกแล้วนะครับกับ Toyota Corona ท้ายโด่งสามารถตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ ยังไม่มีรถนะครับ คันนี้สามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับคุณลูกค้าได้เลยนะครับ สามารถขับไปทำงานได้นะครับ วิ่งทางไกลข้ามจังหวัดได้แบบสบายหายห่วงเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเคครับ เราเข้าสู่เรื่องราวของ Toyota Corona ท้ายโด่งคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3S นะครับผม และก็เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ เป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ คุณลูกค้านะฮะ แล้วก็เรื่องของกำลังวังชานะครับ ต้องยกให้เจ้าตัวนี้เลยครับ เจ้า 3S นะครับผมนะครับ กับรถบ้านสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ เอกสารครบโอนนะครับ พรบภาษียิงยาวถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ มากันเลยนะครับ คุณลูกค้ามาชมการรีวิวได้เลยนะครับ ทั้งด้านนอกและก็ด้านในทั้งซ้ายและก็ขวาทั้งหน้าและก็หลังนะครับ มากันเลยครับคุณลูกค้าที่น่ารักครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กซ์สวยๆนะครับคุณลูกค้า ล้อแม็กซ์สวยๆยางสภาพดีทั้ง4เส้นนะครับยางคุณลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับนะฮะซื้อไปเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับนะฮะไม่ต้องเอาไปซ่อมให้ปวดหัวนะครับ ซื้อรถยนต์ มือสองกับโบสการรถยนต์มือสองเนี่ยจบแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะฮะก่อนซื้อขายกันก็โทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับนะฮะนี่เลยนะครับผม สภาพคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับคุณลูกค้าเอาไปเนี่ยใช้งานกันได้เลยนะครับ มาต่อกันด้วย ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวนี่ก็จะมาพร้อมกับตัวครอบไฟเลี้ยวนะครับเจ้าของเดิมตกแต่งมาให้นะครับ สวยงามและลงตัวมากๆนะครับ นี่เลยนะครับผมตัวนี้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับผมแล้วก็ปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้านะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยนะครับ ดูสวดทรงเขาได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ รถไม่มีประวัติการชนหนักมาก่อน แน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านแท้ 1,000,000%เลยนะครับคุณลูกค้าสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี 80% ได้แบบ สบายๆนะครับ คุณลูกค้าดูได้เลยนะครับ กระจกหน้านะครับ ไม่มีแตกร้าวนะครับ ฟิล์มสามารถที่จะสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ คุณลูกค้า สีสันเนี่ยไม่ซีดไม่ด้านเลยนะคุณลูกค้านะ ก็จะมีริ้วรอยบ้างแหละนะครับ ตามภาษาของรถราคาหลักหมื่นนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยรวมไม่น่าเกลียด โดยรวมแล้ว 80% นะครับผมแน่นอนเลยถ้าคุณลูกค้าซื้อไปนะครับ เพื่อนบ้านของคุณลูกค้าต้องถามเลยว่าซื้อรถยนต์สภาพดีๆแบบนี้ได้จากไหนนะครับผมยังไงก็ช่วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปของโบสกัดรถยนต์มือสอง ด้วยนะครับคุณลูกค้าครับ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถกดติดตามช่องของโบซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ได้พลาดคลิปคันต่อไปที่ผมลงขายรถนะครับผมโอเค มาต่อกันด้วยคันนี้นะครับ ด้านหลังสวยๆนะครับมีสปอยเลอร์ให้นะครับคุณลูกค้าสปอยเลอร์นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นท้ายแยกด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับนี่เลยนะครับมันจะมี2ตัวนะมีท้ายยาวไฟทับทิมแล้วก็ท้ายแยกนะครับตัวนี้ได้โฉมท้ายแยกนะครับได้เป็นตัวท็อปนะคุณลูกค้านะตัวท็อปของรุ่นนะครับระบบเบรก ABS นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับผมเชื้อเพลิงก็เติมน้ำมัน91ก็ได้95ก็ดีนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกเติมได้ตามความพึงพอใจของคุณลูกค้าได้เลยนะครับโอเคมาชมเรื่องราวสีสันของภายนอกนะครับฝั่งซ้ายกันนะครับก่อนที่จะได้รับชมภายในนะครับนี่เลยนะครับคุณลูกค้า สวยๆแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าผมอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ กับราคาที่ผมจะลงขายนะครับส่วนเรื่องราคานะครับผมจะแจ้งไว้ตอนท้ายคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมอยากให้คุณลูกค้าได้รับชมคลิปให้จบก่อนนะครับแล้วก็สามารถวิเคราะห์บวกลบคูณหารดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับราคาที่ผมจะลงขายแต่ผมบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่า คันนี้ไม่แพงแน่นอนนะครับคุณลูกค้าคันนี้ไม่แพงเลยกับราคาที่ผมจะลงขายนะครับแน่นอนนะครับรุ่นนี้ 30,000 20,000 โอ้โหทั่วไปนี่ผมเห็นเยอะนะคุณลูกค้านะแต่ว่าคุณลูกค้าคิดดูอ่ะ 20,000 30,000 ต้องไปเก็บงานไปปวดหัวนะครับนะฮะแต่ซื้อคันนี้กับผมนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปซ่อมนะ <coughs> นะฮะแล้วก็ผมมีการรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ1เดือนเต็มด้วยนะครับแล้วก็รับประกันเรื่องของการโอนด้วยนะครับโอเค <coughs> ภายนอกนะครับ ผมสรุปให้เลยนะครับคุณลูกค้าสีสันสวยงาม 80% นะครับสีไม่ซีดไม่ด้านนะครับ ไม่มีผุนะครับคุณลูกค้าจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับโอเคลำดับต่อไปนะครับเราเข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับคุณลูกค้านะฮะบอกเลยว่าห้องโดยสารเนี่ยสะอาดมากๆน่านั่งน่าสัมผัสมากๆเนี่ยครับคุณลูกค้าโอ้โหสวยงามนะครับเอกลักษณ์ของท้ายโด่งนะครับผมจะมีเวลาที่ผู้นั่งโดยสารนั่งข้างๆก็จะมีที่พักแขนให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่วางมือที่เท้ามือนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เมื่อยนะครับนี่เลยนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคุณลูกค้านะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกด้วยนะครับผมนะครับใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็จะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับโทนสีครีมนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับ สวยมากภายในสวยมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับแล้วรถได้สภาพเดิมด้วยไม่มีชนหนักแน่นอน 1,000,000% นะครับและที่สำคัญมีตรงนี้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะฮะ มีที่เก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะครับโอ้โหนะครับคุณลูกค้าสามารถเก็บของไว้ใต้เบาะได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับ ดูเพดานกันบ้างครับคุณลูกค้า เพดานสวยๆนะครับผมนะฮะ สะอาดมากๆเลยแหละนะครับคุณลูกค้านะครับต่อไปนะครับมาชม มาชมคอนโซลด้านหน้านิดนึงนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ5 speed นะครับ1 2 3 4 5นะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับคุณลูกค้า5เกียร์นะครับ5เกียร์6เกียร์รวมเกียร์ถอยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับแน่นอนนะครับคุณลูกค้าเรื่องของเกียร์ธรรมดาเนี่ย คงทนแน่นอนนะครับคงทนแน่นอนอายุการใช้งานนี่ยืดยาวมากๆเลยนะครับผมโอกาสเสียนี่น้อยมากเลยนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะครับคุณลูกค้าอย่างที่ผมเคยบอกไว้ในหลายๆคลิปนะครับเจ้า 4A นะครับหรือว่า 3S นะครับผม 1.6 หรือว่า 2.0 อะไรเงี้ยนะครับคุณลูกค้าแน่นอนเลยนะครับได้รับฉายาไปแล้วว่าเป็นรถที่อึดถึกทนมากๆนะครับไม่ค่อยเสียไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายๆนะครับต่อให้มีการเสียก็มีการซ่อมบำรุง ง่ายนะครับแล้วก็เรื่องของค่าอะไหล่นะครับถูกมากๆเลยนะครับถูกมากๆเลยแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับคุณลูกค้านะครับเพราะว่าตัวนี้ก็ได้เป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะครับแบรนด์ของ Toyota นะครับผมโอเคชมแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายกันต่อครับคุณลูกค้านะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับจะมีหนังนะครับสลับกับผ้ากำมะหยี่ เดิมๆจากศูนย์จากโรงงานนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ด้านหลังครับ เบาะนั่งหลังเป็นหนังเลยนะครับคุณลูกค้า เป็นเบาะหุ้มหนังเลยนะครับสภาพดีทั้งคันเลยนะครับผมนะครับนี่เลยคุณลูกค้าครับแอร์เย็นมากคันนี้นะครับคุณลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเครื่องเสียงก็มีฟังด้วยนะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้าเพราะว่าตัวนี้ได้เรื่องราวของความกว้างด้วยนะครับนั่งสบายๆนะครับไม่อึดอัดนะครับนะฮะ body เขาใหญ่นะครับคุณลูกค้านะครับอดีตนี้เป็นรถหรูเลยนะคุณลูกค้านะ อดีตรถหรูเลยนะครับผมนะครับ แต่ก่อนนี่หลายแสนเหมือนกันนะครับผมใครที่จะขับท้ายโด่งได้ก็ ค่อนข้างมีสตังค์นิดนึงครับคุณลูกค้าแต่ก่อนที่เขาคลอดมาใหม่ๆนะครับจากบริษัทก็นู่นเลยแหละนะครับคุณลูกค้าเป็นผอ.บ้างเป็นตำรวจบ้างนะครับนะฮะถึงจะได้ขับรถรุ่นนี้นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่า ราคาเนี่ย เป็นราคามอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถ นำไปเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์บางรุ่นบางยี่ห้อได้นะครับผมนะครับนี่เลยโอเคครับ ดูเลยครับผมคุณลูกค้า สวยๆนะครับ นี่เลย คุณลูกค้าอาจเห็นจากที่อื่นนะครับว่าราคาอาจจะถูกกว่าผมนะครับมันวัดกันไม่ได้คุณลูกค้ารถรุ่นนี้ก็จริงนะครับตัวนี้ก็จริง บางท่านอาจจะว่าเอ๊ะตรงนั้นขายเท่านี้ตรงนี้ขายเท่านั้นนะครับผมอยากให้เอาสภาพอะครับคุณลูกค้าเอาสภาพมาวัดกันนะครับรถเก่านะครับรถเก่าแล้วต้องเอาสภาพมาวัดกันเท่านั้นนะครับถึงจะได้ผลลัพธ์นะครับผม นะฮะแต่ของผมเนี่ย ผมกล้าเลยนะครับผมกล้าที่จะ ส่งเข้าประกวดเลยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับ โอเคครับชมแผงประตูฝั่งคนขับครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นพวงมาลัย power ด้วยคุณลูกค้าพวงมาลัย power นะครับ เครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายให้คุณลูกค้าได้ชมนะครับเราไปชมด้านท้ายกันบ้างนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับมากันเลยครับผม มาลุ้นกันนะครับว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับผมจะ ตกไปอยู่กับลูกค้าจังหวัดไหนนะครับลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับโอเคชมฝาท้ายกันหน่อยนะครับ ฝาท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับผมวิธีสังเกตง่ายๆก็คือโตโยต้ายังอยู่นะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับผม รถไม่มีการชนหนักมาก่อนแน่นอนนะครับยางอะไหล่มีให้ครบคันนะครับลูกค้า นะครับยางอะไหล่มีครบนะครับตอนนี้ผมก็ ถอดไปล้างอยู่นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับ มีแม่แรงให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าแม่แรงเครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบเลยนะครับนะฮะคุณลูกค้าโอเคนะครับ ยางอะไหล่ผมจัดหาให้แน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค นี่เลยครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเราไปรับชม ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับคุณลูกค้า โอ้โหทรงเขาดูดีมากๆนะครับคุณลูกค้านะครับ รถรุ่นนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นรถที่คนนิยมใช้เยอะนะคุณลูกค้านะโดยเฉพาะในโคราชนี่ใช้เยอะนะครับผมนะครับเพราะว่าอดีตนี้เป็นรถหรูอย่างที่ผมแจ้งนะครับ แต่ก่อนนี่ใครจะขับได้ก็ต้องค่อนข้างมีตังค์นิดนึงนะครับเพราะว่าราคาเขาสูงมากนะครับโอเค เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเปิดเครื่องครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะครับผมโตโยต้ายังอยู่นะครับผมโอเคนะครับชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับ เครื่องแน่นๆเครื่องเต็มๆนะครับคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมนะครับรอยอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับตัวเลขยังอยู่ครบนะครับผม นะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้าย้ำว่ารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับมากันเลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวนะครับ <coughs> โอเค เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้าตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องไปแล้วขออนุญาตเปิดแอร์ด้วยนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับเปิดแล้วเปิดตรงนี้นะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับปุ่มดำๆนะครับ และมันก็จะมีไฟออกมานะครับ
ฝากให้
นี่เลย
อุปกรณ์วุฒิกับวิปรัฐบาลช่วยหารือ แล้วก็
โอเคครับ
บอกได้เนี่ย
สามารถเล่นแผ่นซีดีได้ด้วยนะครับ
ในวันพรุ่งนี้เพราะระเบียบวาระการประชุมเราจะออกวันศุกร์
USB ก็ได้นะครับคุณลูกค้า โอเคขอปิดก่อนครับ ปิดก็ปิดง่ายๆนะครับผมโอเค นะครับข้างในสวยงามนะครับนี่เลยนะครับคุณลูกค้า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะเดี๋ยวผมจะปรับกระจกมองข้างก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ปึ๊บกระจกมองข้างฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับ ใช้งานได้นะครับคุณลูกค้า แล้วก็กระจกฝั่งคนขับโอเคครับผม โอเคครับขึ้นลงครบนะครับแต่ว่ามันก็จะอาจจะอืดบ้างนะครับตามอายุมันนะครับผมแต่ว่าก็ขึ้นลงครบนะครับคุณลูกค้า โอเค นะครับต่อไปกระจก มองข้างนะครับคุณลูกค้ากระจกมองข้าง ฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลยนะครับใช้งานได้ครบนะครับ โอเคครับ โอเค ต่อไปกระจก ฝั่งซ้ายนะครับกระจกฝั่งซ้ายต้องกดตรงนี้นะครับคุณลูกค้าต้องกดฝั่งเขาเลยนะครับผมโอเคครับ นี่เลยนะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็กระจกหลังนะครับ กระจกหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่เลยครับคุณลูกค้า ใช้งานได้ครบปกตินะครับผมโอเคนะครับอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งโดยสารไปด้วยนะครับลำดับต่อไปนะครับเราไปรับฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆกันบ้างนะครับคุณลูกค้าไปกันเลยครับ นี่ครับผม มากันแบบช้าๆชัดๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับเครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับไม่มีสะดุดนะครับผม เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับนี่เลยนะครับผม ลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องได้อีกรอบนะครับ โอเคครับผม โอเคครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona ท้ายโด่งนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ 3S นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับพวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้าเกียร์ธรรมดานะครับผมระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อคันนี้ได้เป็นรุ่นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับคุณลูกค้าและราคาคันนี้นะคุณลูกค้าราคาคันนี้ผมจัดจำหน่ายอยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 55,000 บาทย้ำว่ารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้ารถพร้อมใช้งานได้เลยซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมให้ปวดหัวนะครับ 55,000 บาทเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณลูกค้าอยากจะมาทดลองขับรถนะครับอยากจะมาดูตัวจริงก็มาได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมานะครับผมมีบริการนะครับจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับรถถึงมือลูกค้าแล้วคุณลูกค้าเห็นรถแล้วเห็นเอกสารชุดโอนครบแล้วค่อยจ่ายเงินให้กับผมนะครับโอเควันนี้ผมต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรก่อนนะครับคุณลูกค้าขออภัยนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0855754369 นะครับ 0855754369 add LINE ขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอพิกัดขอ location ขอวิดีโอคอลดูรถสดๆ ได้ที่ 083 000 5440 นะครับ โอเค แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก่อนจากกันนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีอะไรไม่มีภารกิจใดๆเข้ามาแทรกซ้อนนะครับ ผมจะทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับผมเป็นรถยนต์ปี 2007 เป็นตัวสุดท้ายรุ่นสุดท้ายของปีนะครับ เป็นตัวท็อปเลย 1.6 G VVTi ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ